ยูไนเต็ดก็คว้าดับเบิลแชมป์ครั้งที่ สาม ในรอบ ห้า ปีหลังจากที่พิชิตแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษนัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์พรีเมียร์ชิพพบกับนิวคาสเซิลรองแชมป์ เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่แล้ว ครึ่งแรกเล่นไปได้ สิบเอ็ด นาทีค่ะแมนยูได้ประตูขึ้นนำพอลสโคไหลบอลให้กับเท็ดดี้เชอริงแฮมตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาแทนรอยคีนเล่นได้แค่ เก้า นาที เพราะว่าเจ็บก็ยิงระยะ สิบหก หลา รอดขาสตีฟฮาร์เปอร์ผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลเข้าประตูไป แล้วก็เป็นประตูให้แมนยูนำในครึ่งแรก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเกมบุกของนิวคาสเซิลยังทำอะไรแมนยูไม่ได้และนาทีที่ ห้าสิบสาม แมนยูก็ขึ้นนำเป็น สองศูนย์ เชอริงแฮมนั้นแตะบอลให้กับพอลสโคยิงเสียบตะข่าย แล้วก็เป็นประตูชัยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป สองศูนย์ คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สิบ แล้วก็เป็นการคว้าดับเบิลแชมป์ครั้งที่ สาม ในรอบ ห้า ปี นอกจากนี้แมนยูกำลังลุ้นแชมป์ที่ สาม ในยูโรเปียนคัพกับบาเยิร์นมิวนิกในวันพุธนี้อีกด้วยภายหลังการแข่งขันอเล็กซ์ เฟอร์กูสันกล่าวว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากในการคว้าดับเบิลแชมป์ สาม ครั้งใน ห้า ปี นักเตะทุกคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่ลุค กุลิตผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลก็บอกว่าค่อนข้างผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม และถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงทีมครั้งใหญ่แล้ว ศึกลูกหนังบนเกาะอังกฤษฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ แล้วก็ยังมีเกร็ดที่น่าสนใจมากมายมาให้ชมกันค่ะ
ทันทีที่เสียงนกหวีดเป่าหมดเวลานัดชิงชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สร้างสถิติขึ้นใหม่หลายเรื่องด้วยกัน แมนยูเป็นทีมเดียวขณะนี้ที่ทำสถิติคว้าดับเบิลแชมป์มากที่สุด สาม สมัย ในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รองลงมาก็คืออาร์เซนอลทำได้ สอง ครั้งในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กับ พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แมนยูคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมากที่สุด สิบ สมัย ยิงประตูคู่แข่งในนัดชิงชนะเลิศได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู เสียไป เก้า ประตู ชัยชนะที่ถือว่าท่วมท้นที่สุดก็คือการถล่มไบรตันกับเชลซี สี่ ประตูต่อศูนย์เมื่อปี พันเก้าร้อยแปดสิบสาม และ พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน กลายเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของถ้วยใบนี้ พาทีมคว้าแชมป์มากที่สุด สี่ สมัยด้วยกัน เอฟ เอ คัพนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายที่ยอดผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลจะเล่นให้กับแมนยูบนเกาะอังกฤษก่อนจะย้ายจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดสิ้นฤดูกาลนี้ ประตูที่ถูกยกย่องว่ายอดเยี่ยมที่สุดของ เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้ก็เป็นผลงานของแมนยูจากประตูชัยของไรอันกิกในนัดที่เฉือนชนะอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศ
Giggs.
Great run here by Ryan Giggs. Oh, what a goal! Would you believe it?
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับฟุตบอลอังกฤษ โดยเป็นทีมเดียวที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์หรือแชมป์สามถ้วยในปีเดียวกัน หากพวกเขาเอาชนะยอดทีมจากเยอรมนีบาเยิร์นมิวนิกในนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพวันพุธนี้ที่สนามเป็นกลางบาร์เซโลนาประเทศสเปน